สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ i v e n Channel กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะมาอ่าเล่น Valorant นะ วันนี้ผมจะมาฝึกอ่าสมาธินะ ก็เป็นเกมที่ผมชอบ อามาฝึกสมาธิมากเกมหนึ่งเป็นที่คือแบบ จะว่ายังไงเราเราไม่ต้องเข้าวัดนะครับ คือ เราเล่น Valorant เนี่ย คือเราไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไปนั่งสมาธิอะทุกคนเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจผมอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเราฝึกฝึกยังไงเราห้องฝึกซ้อมดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับผมก็เลือกอ่า agent ที่ อยากเล่นนะ agent ที่คิดว่าถนัดมือที่สุดเพราะว่าถ้าไปเล่นตัวที่ไม่เข้ามือมันก็คือมัน มันเล่นไม่ได้ทุกคน <laughs> ว่าไงจะว่าไงดี เอ่อในที่นี้ผมขอเลือกเป็น
A few moments later.
เป็น Killjoy แล้วกัน ผมชอบเล่น Killjoy อ่า ก็ การฝึกสมาธิของผมนะผมมันจะมีตรงนี้เริ่ม แต่ว่าโหมดเนี้ย ผมไม่ได้ใช้หรอก โหมดเนี้ย ไม่ได้ใช้หรอก คือ ต่อให้ฝึก reflex ยังไงอ่ะ อาจจะ reflex ช้าแต่ว่า เราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ไวขึ้นเองทุกคนเชื่อผมไหม อ่ะเดี๋ยวมันก็ไวขึ้นเอง เอ่อปืนที่ผมจะแนะนำก็คือจะเป็น Sheriff Sheriff กับ Vandal อ่ะนี่มี Vandal มี Phantom นะ Phantom ก็ได้อ่ะถ้าใครถนัดลาก ถนัดสเปรย์นะ อันนี้ก็สเปรย์เหมือนกันแต่เป็นชุดอ่า หัวทีเดียวตาย นัดเดียวหัวทีเดียวนัดเดียว Vandal หัวทีเดียวนัดเดียวศีรษะร้อยหกสิบนัดเดียวตายนะทุกคน อ่ะ ส่วน skill เดี๋ยว skill เนี่ยเราค่อยไปพลิกแพลงแล้วก็เล่นเอา คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาใช้ให้ดูว่าอ่า การเล่นตัวละครตัวหนึ่งหรือว่าเราอยากจะหยิบตัวหนึ่งมาเล่นมันเป็นยังไงเพราะว่าคลิปที่แล้วผมก็เล่นให้ดูแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้บอกอะไรละเอียดไงก็ไม่ได้บอกอะไรเลยของนีออนนะ อ่ะ เอ่อการฝึกของผม ก็ จะเริ่มต้นด้วย Sheriff เอ่อ ผมจะบอกข้อควรที่ระวังนิดนึง เอ่อ เรื่องการ เพิ่งสมมติว่าเพิ่งเริ่มเล่น เพิ่งเริ่มเล่นน่ะ แถบเนี้ย ดู เราดูเครดิตได้ว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นยังไง ดูปืนเขาได้ว่า เอ๊ะ ดูปืนเพื่อนได้ แต่ดูปืนเขาเนี่ย ดูไม่ได้ต้องเช็คเอาทุกคน <laughs> อ่ะ เค ดี เอ อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่า ถ้าเปิด เค ดี เอ ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าสมาธิผมมันจะหายไป เพราะว่าผมซีเรียส ซีเรียสเรื่องอะไร ซีเรียสเรื่องการคิว มันก็เลยไม่มีสมาธิในการยิงปืนไงทุกคน อ่ะ อันนี้ถ้าถ้าใครไม่เชื่อผมนะ ตรงเนี้ยอย่ามอง อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คนจะเชื่อ อ่า ปืนที่ฝึกเป็น Sheriff และ Vandal ในการทาบหัว หรือว่าในการ tap เนี่ยออกมาปึ๊บโป้ง โป้ง แล้วก็เดินออก โป้ง โป้ง เดินออก หรือจะสะบัดก็ได้ก็แล้วแต่ เนี่ย ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าลากออกมาก็ได้ ยิง แล้วก็หนี ยิง แล้วก็หนี อ่ะ ประมาณนี้ Vandal ก็อารมณ์เหมือนกัน แต่ว่ายิงเป็นชุด ยิง เดิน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  ยิง ยิงแล้วก็เดิน ยิงแล้วก็เดินนะทุกคน ยิง แล้วก็เดิน ยิง แล้วก็โยก ยิง แล้วก็โยก ยิง แล้วก็โยก หรือว่าถ้าต้องการกดก็ยิง กด ลง ยิง กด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 ลง เนี่ย แค่นี้มันก็หัวแล้วอะแต่ว่าช่วงต้นเกม เอ้ยไม่ใช่ต้นเกม ช่วงเริ่มเล่นใหม่ๆ ให้ยิง โยก ยิง โยก ยิง โยก ซ้ายโยกขวา โยกขวาสองทีก็ได้ โยกซ้ายหนึ่งที โยกซ้ายสองที เป็นการหลอกทุกคน อ่ะ ส่วนมากในบางครั้ง ผมก็จะออกมาวัดนี้เลย เนี่ย ออกมาวัดตรงๆ ผมมั่นใจว่าผมยิงหัวทีเดียวแตก แต่ถ้าโดนออฟก็คืออีกเรื่องหนึ่งทุกคน อ่ะ ฝึกยังไง อ่า คนที่ยังปรับไม่เป็น อ่ะ ผมบอกเรื่องตั้งค่าก่อน อ่ะ ความไวการเล็งเป้า ช่วงแรกๆ ผมขัดใจมาก ผมไม่เคยเล่นช้ามาก่อน แบบรู้สึกว่ามันไม่ทันใจทุกคนเข้าใจไหม อ่า รู้สึกว่ามันไม่ทันใจ แต่สุดท้ายแล้ว เออ ผม ผมแบบมาวางเป้า แล้วก็มายิง มันแบบ มันตายเร็วอ่ะ เออ มันแบบ มัน work อ่ะ มันแบบสนุกอะไรเงี้ย มันแบบยิงแล้วแบบ โอ้โห คือแบบ ใช้ได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ซ้อมแล้ว เราอย่าเพิ่งเข้าไปเล่น อ่า ในที่เนี้ย ผมแนะนำว่าเข้าไปเล่นเลย ไม่ต้องซ้อม ถ้าซ้อมแล้วเข้าไปเล่น มันจะเอ่อนิดหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยเราฝึกกับบอทไง อ่า เราไม่ได้ไปยิงคนจริงๆ ในที่เนี้ยผมก็ไม่ได้ยิงเก่งอะไรหรอก เออ มันอาจจะลากเมาส์ช้านิดนึง หรือว่าลากเป้าช้านิดนึง แต่ว่าเราก็ใช้การทาบเป้า เออ เนี่ยผมปรับไว้ ศูนย์จุดสี่ อันนี้น่าจะเป็นความไวผ่านกล้องตรงนี้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เนาะ วันดอลเนี่ยไม่ได้ใช้ ระยะไกลก็ยิงได้เลย อ่ะ ก็ปรับตามความถนัด แล้วก็เป้า เป้าเนี่ย ผมก็ปรับสีขาวธรรมดา เป็นเป้าเล็ก เนี่ยเห็นปะ แค่นี้ที่ปรับสีขาวนี่ก็คือมันจะได้ไม่ตัดกับสีอื่น หรือว่าแบบมันไปเป้าเรามันไปเข้ากับสีอื่น มันก็จะมองไม่เห็นนะทุกคน เป้าผมก็เลยเป็นสีขาว อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อ่า การฝึกสมาธิของผมก็คือการเอา Sheriff มายิงในระยะที่พอเหมาะ จะยืนยิงก็ได้ จะเดินยิงก็ได้ ก็ คือเกมเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับสมาธิของเราอีกทีนึง ถ้าเราจะเล่นให้เก่ง อ่า ก็มันเป็นการฝึกสมาธินะครับผม ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามเอาไปใช้กับเกมอื่นได้ อย่างเช่น อาร์ วี ผมก็ใช้สมาธิเหมือนกัน เวลาผมไปเล่น jungle หรือว่า Blox Fruits ผมก็ใช้สมาธิเหมือนกัน ในการลบ skill <laughs> นั่นแหละทุกคน อ่ะ ผม ผมเล่นหลายเกม ผมเล่นหลายเกม ถึงผมจะรู้ว่า อ่า เล่นหลายเกม ช่องผม อ่า จะ อ่า ช่องผมจะ เขาเรียกว่าไง เติบโตช้า แต่ว่าผมก็ เออ เพื่อความสุขแล้วก็ความสนุกของผม ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับทุกคน <laughs> อ่ะ ก็ฝึกเงี้ย ยิงไปเรื่อยๆ ก็คือเราใช้สมาธิในการเพ่งเป้านะ ก็เลยเราไม่ต้องไปนั่งสมาธิอะไรเลย เราก็มีสมาธิแล้ว มันก็คล้ายๆกับการเราจับปืนนะ แต่ว่ามันเป็นปืนในเกม แค่ว่าเราไปจับปืนจริงนะทุกคน ส่วนเรื่องความกล้าในกล้าเล่น เอ้ย ความกล้าในการเล่นเนี่ย มันอยู่กับความ อ่า มันอยู่กับความ จะว่าไง ความชำนาญหรือว่า ความ อ่า เล่น เล่นนานหรือว่าเล่นบ่อยอะไรเงี้ย อ่า เกมสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าการฝึกสมาธิเนี่ย ผมให้เลยตรงเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นความ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นความ อ่า ความเก่งหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวของเราเอง อ่า ยิง ยิงแล้วก็เดิน ยิงแล้วก็เดิน ผมชอบมาก เพราะว่าเวลาเราไปเล่นในเกมจริงๆของ Valorant เนี่ย เขายิงเราไม่โดนทุกคน <laughs> แต่เรายิงเขาโดน ในบางครั้ง ในบางครั้ง บางทีเขาก็ลากโดน อาจจะแบบฟุกโดนหัวอะไรก็ ก็แล้วไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เร็วขึ้นอีกได้ ยิงบ่อยๆ มันก็ทำให้เรากะ กะระยะหัวโดยที่ โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปทาบ อ่า เส้นบนไอ้นี่ด้วยซ้ำไปทุกคน เส้นบนผนังอะ แต่ว่าเส้นบนผนังอะ ก็เป็นการกะระยะหัวได้เช่นกัน อ่า แต่ว่าถ้าเล่นนานๆเข้าแล้วอะ มันก็แทบไม่ต้องกะกันเลย หรือว่าจะกะก็ได้ อ่า อ่า โอเค ประมาณนี้แหละ Vandal Vandal เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ซูม เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่ semi-auto ในบางครั้งก็อาจจะมีซูมบ้าง อย่างเช่น Phantom ระยะไกลไปหน่อย ส่วนสมมติว่าระยะเป็นโข เป็นโขเงี้ย ก็ซูม ซูมได้ แล้วก็ผ่อนลงบ้าง เพราะว่ามันดีด อ่ะ ก็จะมีโดนหัวบ้าง โดนตัวบ้าง ประมาณนี้ ส่วน Vandal เอ้ย Phantom ก็ยิงไม่ซูมก็ได้ ยิงแล้วนั่งก็ได้ เนี่ย เห็นปะยิงไม่ซูมก็ได้เหมือนกัน สเปรย์ ก็ใครที่ไม่ถนัดช่วงแรกเล่น Phantom ก็ได้ ไว้ใจเรื่องการสเปรย์เลย Phantom ผมไว้ใจเรื่องการสเปรย์เลย แต่เล่นมาประมาณนึงละ เรามั่นใจ เราท้าเป้าเป็นแม่นหัว Vandal แล้วครับ สเปรย์ สเปรย์ ยิงออกไปเลยแบบ เราไม่ต้องกลัวว่า จะหัวหรือไม่ หรือว่าจะยิงพลาดหรือเปล่า อ่า ยิงก่อน แล้วค่อยโยก บางทีผมก็โยกก่อนนิดหน่อย ผมก็ขออภัยนะ เพราะว่า ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ ผมรู้สึกว่า อ่ะ ฝีมือผมพัฒนานะ ก็ ใครที่เล่นไม่ออกจริงๆ ก็นานๆทีเข้ามาก็ได้ คล้ายๆกับการกลับตัวกลับใจอะทุกคน ก็คือแบบ แบบกลับตัวมาเล่นอะไรได้ หรือว่าพักไป ก็ มันก็จะเก่งขึ้นมาเองเรื่อยๆ เพราะว่า เราเล่น ไอ ดี ของเราเรื่อยๆนะ Vandal เนี่ย หัวนัดเดียวตายแน่นอนทุกคน อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนสกิลตัวละคร ผมจะเอาไปอธิบายในคลิปหน้า อ่า เนี่ย เมื่อกี้ก็คือระยะ ระยะห้าสิบก็ยัง ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบนี่ตายเลยนะ เออ ร้อยหกสิบนี่ตายเลย ออฟก็ ร้อยห้าสิบ พอดี หัวสองร้อยห้าสิบห้า การฝึกเนี่ย ผมจะฝากไว้ อ่า ประมาณนี้ การฝึกปืนของมันเนี่ย ก็คือเป็นการฝึกสมาธิและใจเย็นนะ อ่า สมมติว่ามีมุมให้พีค มีมุมให้พีคเนี่ย ก็พีคออกมาเรื่อยๆ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็พีคออกมาเรื่อยๆ พีค พีคสังเกตดูก่อนก็ได้ อ่ะ แท็บก็ได้ อ่ะ ไม่ต้องซูมไหม ไม่ต้องซูม ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นอย่างเงี้ยทุกคน จริง เออ อันเนี้ยก็ เป็นอีกฐานหนึ่ง ในการวัดระดับ อ่า วัด ระดับสายตานะ หรือว่าความ ไอ ความไกลของสายตานะ เล่นเกมนี้ก็ เอาแว่นออฟตัสมาใช้นิดนึงนะทุกคน มีประโยชน์มากแหละ เกมเนี้ย มีประโยชน์มากเลย สุดๆอะ ก็ ยิงไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะมา โอเค ก็ยิงอันเนี้ย ยิงอันเนี้ยเล่นเพื่อสเปรย์ก็ได้ เออ ยิงอันเนี้ยเล่นเพื่อสเปรย์ก็ได้ มันก็จะรู้ว่า นัดไหน อ่า ชุดไหน ยิงเป็นชุดก็คือเกมนี้ยิงเป็นชุดนะ ก็คือยิง อ่ะ ยิงเป็นชุดยังไง ให้ บอทตัวพวกเนี้ยตาย ก็คือ คนคนหนึ่งตายพอดี อ่ะ กรณียิงตัวนะ แต่ถ้ายิงหัววันดอลอ่ะ ทีเดียวล่วงแน่นอนทุกคน อ่ะ อีกอันหนึ่งบททดสอบสุดท้าย อันนี้สุดท้ายแล้วนะ ผมก็จะทำให้ดูแค่รอบเดียวนะ เพราะว่ามันยากมาก พอใช้สมาธินิดนึงนะทุกคน ผมจะไม่ใช้ skill อะไรเลย อ่ะ แล้วก็จะปิดคลิปให้ทุกคนนะ wallbang ได้นะ ถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราก็ wallbang กำแพงไปเลย โอเค หมดละ ตรงนี้หมดละ ใจเย็น โอเค กู
Imagine.
ประมาณนี้ทันอยู่
So funny.
อ๋อไม่ทัน <laughs> ประมาณนี้ โอเค ส่วน skill ก็อ่านแล้วก็เรียนรู้เอาเองนะทุกคน สำหรับอ่าไอเวน Channel ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้
Initiated.
ขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครจะมาเล่นเกมนี้นะทุกคน ก็เล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเล่นเอาสนุกได้ทุกคนก็มีล็อกดาวน์มีอะไรเงี้ย ยิง
Area's clear.
ยิง ยิงอะไรเงี้ย แล้วก็อีกสูตรหนึ่งอ่ะ สุดท้ายละ สูตรหนึ่ง ก็คือการเอาหน้าไป แล้วก็หันเข้ากำแพง ประมาณนี้ทุกคน ก็จะเป็นการเช็คตำแหน่งศัตรูเนาะ วิ่ง แล้วก็หันเมาส์ไปเลย อ่า หันหน้าไป เขาก็ยิงไม่ทันหรอก ประมาณเนี้ย เราก็เห็นข้างในละ อืม สำหรับไอเว่นก็ขอไอเว่น Channel ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย
Bomb, bomb, bomb grenade,
บ๊ายบายครับ ผม
bomb, bomb, bomb grenade, bomb, bomb grenade out.
เจอกันคลิป หน้า
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパーサムニアの影みたい。抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。出かけこと君は流れ歌方のごとく消えてまた誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。